Hello everyone. Today we talk about Unit eight My Future. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับบทที่ แปด นะคะ My Future อนาคตของฉันนะคะค่ะ วันนี้คุณครูมีบทอ่านมาฝากกันนะคะ มาดูกันเลยว่า My Future ที่เป็นบทอ่านเป็นยังไง ค่ะ มาดูนะคะ My Future นะ ในอนาคตนะคะว่าในพารากราฟนี้จะทำอะไรจะเป็นอะไรนะลูกเนาะอ่า I'm not sure what I want to be when I grow up yet. I would like to be a professional athlete because I love football, but I don't think I'm good enough. Maybe I could be a coach. อ่านะคะ อย่างบทอ่านนี้นะเขาก็บอกว่าฉันไม่แน่ใจหรอกว่าตอนฉันโตขึ้นนะฉันจะเป็นอะไรนะแต่ว่า I would to be ฉันอยากเป็นอ่าอ่า professional มืออาชีพนะคะทางด้านกีฬาเนาะซึ่งฉันชอบนะคะเพราะว่าฉันชอบฟุตบอล แต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าอ่ามันจะเป็นสิ่งที่ good enough นะอ่านะคะอ่ามันจะใช่สิ่งที่ดีพอหรือเปล่า maybe อาจจะไม่แน่ ฉันอาจจะเป็นโค้ชก็ได้นะคะอาจจะเป็นอ่าโค้ชเนาะนำทีมอ่าสำหรับคนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะคะถัดมานะคะ I know what I want to do though. I want to make lots of money and live in a castle and I want to travel around the world and visit every country. How about you? What do you want to do? อ่านะคะสำหรับคนนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันฉันอยากจะเป็นอะไร ฉันคิดว่าฉันจะทำเงินให้เยอะๆ หาเงินเยอะๆ แล้วก็จะอาศัยอยู่ในปราสาทค่ะ และจะท่องเที่ยวไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมยังประเทศต่างๆนะคะ แล้วคุณล่ะ What do you want to do? แล้วคุณล่ะต้องการเป็นอะไรทำอะไรนะค่ะ ตัวอย่างบทอ่านที่บอกไปแล้วนะคะ ก็จะบรรยายถึงสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้คุณครูขออนุญาตให้เด็กๆนะคะ ลองเขียนบรรยายนะคะ your future บ้างนะคะ อนาคตของหนูบ้างว่าหนูอยากจะทำอะไร อยากต้องการที่จะเป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูให้ตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็จะขึ้นต้นประโยคว่า in the future in the future นะคะ ในอนาคต I want to แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมนะคะอ่า I want จุดจุดจุดอ่าอย่างเช่น learn to ski นะคะ ฉันต้องการที่จะไปเรียนเล่นสกี and sail a boat นะคะ แล้วก็ล่องเรือนะคะ ก็เด็กๆสามารถหากิจกรรมนะคะ มาเปลี่ยนตัวสีแดงนี้นะคะ ได้เนาะ แล้วก็รบกวนเด็กๆวาดภาพ activities นะคะ กิจกรรมที่เด็กๆต้องการที่จะทำให้สอดคล้องกับที่เขียนมาด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เขียนมานะจ๊ะทำมานะ แล้วก็คุณครูอยากรู้จังเลยว่า in the future ของหนูๆเป็นยังไง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย